โอเค โอเค วันนี้ Star Wars Collection เพื่อนให้ตั้งแต่ปีที่แล้วยังใช้ไม่หมดสักทีอะครั้งที่แล้วเราเปิดไปแล้วสองอัน เราเปิดชูบักก้าไปแล้ว เราเปิด อันนี้ ซี ทรี พี โอ ป่ะวะ เอาละเรามาเปิดอันอื่นกันดีกว่า มึงเอาอะไรดี โยดา Stormtrooper Princess Leia เฮ้ย เอาอะไรดีวะ เอา เฮ้ย วันนี้อยากจะดาร์ธเวเดอร์ วันนี้เราแต่งดำ วันนี้เราแต่งดำวันนี้เราต้องดาร์ธเวเดอร์ โอเค เฮ้ย Advent Calendar น่ารักที่สุด เดี๋ยวนะ แสงสะท้อนหลังมันเนี่ย เอาเหอะไม่เป็นไรไม่ทันละ เปิดซิ เปิดซิ And the twelfth day of Christmas there's some more bird here <laughs> ใครอ่าน ใคร อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฮารา แก ถ้าจะใส่ดาร์ธเวเดอร์ไปทำงาน มันก็เป็นถุงเท้าดำ เฮ้ย เอาหน่อยดีกว่า เอาหน่อยดีกว่า เพราะอะไร เพราะว่าถุงเท้าดำธรรมดา มันก็น่าเบื่อไปสิ ฉันมีถุงเท้าดำดาร์ธเวเดอร์อีกอ่ะ โอเค เฮ้ย เป็นไง เป็นไง เก๊กท่าถ่ายรูปแบบในทีวีก่อน ไม่สิครับ ในหนังสือ ทุกคนบอกท่าอะไร ไม่รู้จะมีใครจำเขาได้ไหม เขาคือผู้หญิงที่ไม่มีแขนสองข้างแล้วก็ขาข้างหนึ่งสั้นแค่เข่าอะแล้วเขาก็ใช้เท้าของเขาทำทุกอย่าง แล้วก็เก๊กท่าถ่ายหนังสือแบบนี้ ฉันชอบเขามากเลย ฉันเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเขา เขาชื่ออะไร ฉันอ่านตอนเด็กๆ ฉันเลยลืม แต่ว่านางแบบว่า positive มุ่งมั่น แล้วนางก็แบบว่าว่ายน้ำเก่งมาก แล้วก็ร้องเพลงเพราะมาก เออ ประมาณนี้ ชื่ออะไรเดี๋ยวฉันไปหาก่อน แอนหรือเปล่า แอนอะไรสักอย่างไม่จำไม่ได้ เฮ้ยแกดูสิ ก็น่ารักดีนะ ชิง ทุมทุม I am your father <laughs>